สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมาเจอกันเป็นเคสของโน้ตบุ๊ก Toshiba วันนี้อาการเสียนะครับที่ลูกค้าแจ้งเข้ามานะก็ว่าเล่นได้10นาทีนะครับแล้วก็เครื่องดับเอง10ประมาณ 10-20 นาทีแล้วก็เครื่องมันดับเองยิ่งถ้าเกิดว่าดูหนังเนี่ยหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับพวกกราฟิกมัลติมีเดียสูงๆเนี่ยก็เครื่องจะดับไวแต่ถ้าเกิดว่าเปิด เล่น Facebook หรือว่าพิมพ์งานทั่วไปนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 10-20 นาที นะ20นิดๆประมาณนั้นนะมันถึงจะดับเดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์อาการกันนะครับว่าอาการที่มันดับนั้นมันเกิดจากสาเหตุอะไรซึ่งเครื่องโน้ตบุ๊กแต่ละยี่ห้อแต่ละชนิดแต่ละรุ่นนะครับสามารถใช้วิธีการนี้ตรวจเช็คได้นะครับว่าเครื่องของเรานั้นทำงานตามปกติหรือเปล่าหรือว่าเครื่องมันมีปัญหาตรงจุดไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอันดับแรกเลยเนี่ยก่อนที่จะทำการตรวจซ่อมนะครับรับเครื่องของลูกค้าเข้ามาเนี่ยก็ ลองเปิดดูก่อนนะ ลองเปิดดูก่อนว่า มันมีความผิดปกติตรงไหนหรือเปล่านะครับเสียบปลั๊กเข้าไปก็อ่ะเปิดเครื่องอันดับแรกเลยเปิดเครื่องขึ้นมานะครับถ้านะครับ BIOS มันขึ้นมาแบบนี้นะครับ BIOS รุ่นเก่าอาจจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็น BIOS รุ่นใหม่นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างโลโก้ขึ้นมานะครับเป็นหน้าต่างแบบ UI สามารถใช้เมาส์ได้นะครับ จะมีในส่วนของตระกูล Gaming Series นะครับถ้าเป็นตัวนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่า พัดลมเขาทำงานตามปกติไหมหรืออุณหภูมิของ CPU ของเมนบอร์ดตอนนี้มันอุณหภูมิเท่าไหร่เราสามารถตรวจเช็คได้จากหน้าของ BIOS ได้ แต่ถ้าเป็น BIOS รุ่นเก่าแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาเราสามารถเข้าไปตรวจเช็คใน Windows ได้ว่ามันเกิดจากความร้อนหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากซิลิโคนมันแห้ง หรือเกิดจากฝุ่นมันไปตัน หรือว่าการ์ดจอมันเสียอันนี้เราไปดูกันอันนี้คือหน้าต่างนี้มันตรวจเช็คไม่ได้นะว่าอุณหภูมิมันมีเท่าไหร่แต่ BIOS บางรุ่นเนี่ยถ้าเกิดเลื่อนๆเข้าไปเนี่ย มันก็จะบอกอยู่แต่รุ่นนี้ไม่บอกนะครับมันบอกแค่เป็น System Version เท่าไหร่อ่ะโอเคไม่เป็นไรเลยเข้าไปใน Windows เลยแล้วกันปกติเนี่ยเราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยพัดลมนะครับพัดลมมันจะหมุนสักแป๊บหนึ่งฟืดแล้วก็หยุดมันสั่งให้พัดลมหมุนแทบจะทุกเครื่องนะแต่ไม่ได้เป็นทุกเครื่องนะครับแทบจะทุกเครื่องเนี่ยเวลาเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยพัดลมมันจะหมุนแป๊บหนึ่งเพื่อสั่งให้เครื่องทำงานเราจะได้ยินเสียงพัดลมฟืดแล้วก็หยุดหมุนทีนี้ วิธีการที่จะ ทำให้เรารู้ไวที่สุด นะครับรู้ไวที่สุดว่าเครื่องเรามีปัญหาอะไรนั้นให้เปิด YouTube เลยอันดับแรกเลยนะ เครื่องเปิดเครื่องขึ้นมาได้เนี่ยให้เปิด YouTube ก่อนเลยเปิด YouTube แล้วไปดูพวก ไฟล์หนังที่มันเป็นไฟล์ High Def นะครับความละเอียดก็อยู่ประมาณ 1080p ก็ได้หรือว่า 720p ก็ได้นะครับให้ดูไปประมาณสัก5นาทีไม่ถึงนั่นนะเปิดขึ้นมาในประมาณสัก1นาทีเนี่ยพัดลมมันต้องหมุนแล้วในเครื่องนะเพราะว่า พัดลมมันทำงานหนัก หรือว่าความร้อนเนี่ย CPU ประมวลผลค่อนข้างหนัก ถอดรหัสไฟล์พวกนี้มันค่อนข้างเยอะ พัดลมมันต้องหมุน แต่ถ้าเกิดพัดลมมันไม่หมุนเนี่ย แสดงว่าพัดลมมันเริ่มมีปัญหา หรือถ้าเกิดพัดลมมันหมุนปุ๊บ แต่ลมมันไม่ออกเลยเนี่ย ก็แสดงว่าฝุ่นมันอาจจะตัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมเปิด YouTube ดูนะครับ เปิด Overwatch นะครับตัวนี้นะ เปิดเป็นไฟล์หนังไฟล์อะไรก็ได้ครับ สักตัวหนึ่ง อย่างเงี้ย ความละเอียดที่ผมใช้อยู่ก็ อาจจะเป็นที่เอาสูงไม่ต้องสูงสุดหรอกเอาแค่1080 พอ นะ1080 พอเพราะเป็น CPU ตัวต่ำนะครับ เนี่ยปกติเราเปิดแค่เนี้ย พัดลมมันต้องเริ่มหมุนแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยพัดลมมันไม่หมุน ผมดูแล้วว่าจับดูแล้วเครื่องมีอาการอุ่นๆเริ่มมีอาการอุ่นๆขึ้นมานะครับ แต่ว่าพัดลมมันไม่หมุนนะ หรือคุณจะใช้ซอฟต์แวร์เช็คก็ได้นะครับ ซอฟต์แวร์เช็คใช้ตัวนี้Hardware Monitor นะครับ HW Monitor นะเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเข้ามาตัวแรกเลยครับ cpuid.com ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกคำว่าHW Monitor Software นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นไหม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ประมาณนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องมันทำงานช้านะครับ ก็ส่วนหนึ่งปัญหาจากความร้อน ถ้าเกิดเครื่องมันร้อนเยอะๆ เครื่องทำงานช้าแน่นอน เพราะว่าระบบ system ระบบไฟเนี่ย มันจะไปสั่งให้ CPU ลดการทำงานลง นะครับ จ่ายไฟให้มันน้อยลงนะครับ เพื่อให้เครื่องมันทำงานน้อยที่สุด เพราะว่า เครื่องมันจะไม่ดับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิน limit ของมัน มันเกิน over ของมันแล้วเนี่ย มันก็จะสั่งตัดดับเครื่อง ที่มันตัดดับมันไม่ได้มันเสียนะครับ ที่มันตัดดับเพราะว่าระบบมันสั่งตัดดับเอง เพราะว่าอุณหภูมิมันเกิน หรือว่ามันตรวจเช็คความผิดพลาดในเมนบอร์ดมันเจอเนี่ย มันก็สั่งให้มันหยุดการทำงานได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูว่าปัญหาที่มันเกิดนั้นมันเกิดจากอะไรนะครับ ติดตั้งไปก่อนnext next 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 เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้งานได้ก็ต้องลง driver พวกการ์ดจอด้วยนะครับนะไอคอนจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้แดงๆนี้นะครับ CPU ID นะครับ Hardware Monitor นะครับ เปิดเข้าไปนะครับ ทีนี้ลองมาดูเห็นไหม ลองมาดูตัวนี้กันนะครับตรงนี้นะครับ เมนบอร์ดเนี่ยสูงนะครับอยู่ที่ 95 องศานะครับ CPU เนี่ย100 องศาหรือ 97 องศาเนี่ย max สูงสุดอยู่ที่ 100 องศา นะครับมันสูงสุดมันสูงเกินไปนะครับการ์ดจออยู่ที่ 70-80 องศาแล้วเนี่ย แบบเนี้ยถ้าเกิดว่า การ์ดจอ CPU เมนบอร์ดมันสูงเกินไปเนี่ยนะครับมีปัญหาแน่นอนนะครับแบบนี้มันผิดปกติแน่นอนปกติแล้วเนี่ย เปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยอุณหภูมิพวกนี้มันจะอยู่เซตอยู่ที่ประมาณสัก 60-70 โดยประมาณ บางเครื่องนะครับบางเครื่องก็ประมาณสัก 45-50 แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 50 โดยประมาณนะ50 ไม่เกิน 70 แน่นอนนะครับอันนี้กำลังเปิดเครื่องขึ้นมาเปิดไฟล์ YouTube ได้ไม่ถึงสัก5วินาทีเลยผมกด stop ก่อนเนี่ย เครื่องอุณหภูมิวิ่งไปถึง100องศานะครับผิดปกติแน่นอนนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะเครื่องดูก่อนว่าเครื่องนั้น มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวมาแกะเครื่องกันก่อนเนาะ วิธีตรวจเช็คนะครับ บอกไปแล้วนะครับถ้าเกิดใครกดข้าม ก็ ไม่ได้ความรู้ตรงนั้นไปนะครับหรือใครที่มีความรู้แล้วก็สามารถกดข้ามได้นะครับไม่มีปัญหานะ นะครับแกะออกมาแล้ว นะครับแกะออกมาแล้ว ยังไม่ทันเห็นอะไรเลยไม่ทันทำอะไรเลยมาดูตรงนี้ดับได้ยังไงเห็นไหม สายเห็นไหมครับสายตรงนี้มันหลุด สายปลั๊กพัดลมเนี่ยมันหลุดไม่รู้มันหลุดมาได้ยังไงนะครับ นี่นะ สายมันหลุดนะครับเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องร้อนแล้วดับ นะครับนี่เลยสาเหตุนี่เลยแหละนะ สาเหตุนี่แหละที่ทำให้เครื่องร้อนแล้วดับนะครับแล้วก็เครื่องนี้นะครับรู้สึกว่า เคยผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับผมไม่รู้ว่า ไปซ่อมที่ไหนมานะครับหรือว่าช่างก่อนหน้านั้นเขาลืมเสียบสายผมก็ไม่แน่ใจ นะเพราะว่าดูจาก การเชื่อมต่อของสายไฟตรงนี้แล้วเนี่ย นะครับการเชื่อมต่อสายไฟของตรงเนี้ยมันไม่ปกติ นะครับคือมันมีสายพาดตรงนี้ขึ้นมาหาตรงนี้ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งด้านหลังนี้นะครับคือมันจ้ำไฟจากตรงนี้ไปเลี้ยงนะครับผมไม่รู้ว่า ชุด DVD เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับมันจำไฟไปหากันเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ นะอันดับแรกเลยเนี่ยก่อนถ้าเกิดสมมุติว่าสายพัดลมเนี่ยมันเสียบอยู่นะสมมุติว่ามันเสียบอยู่นะครับ อันดับแรกเลยให้เรามาหมุนพัดลมก่อนนะ พัดลมตรงเนี้ยเราหมุนก่อนนะว่าเราเอามือหมุนอย่างเงี้ยมันต้องมีระยะฟรีเห็นไหม เราหมุนนิดนึงอ่ะมันต้องแกว่งได้นะเห็นไหม มันต้องแกว่งได้ถ้าแบบนี้แสดงว่าพัดลมยังจะทำงานได้อยู่ นะครับคือมันไม่ฝืดฝุ่นไม่จับนะครับสองก็ลองมาส่องดูตรงในนี้นะมันมีฝุ่นหรือเปล่านะครับแกะออกมาดูเนี่ยเราก็จะเห็นคราบฝุ่นคราบอะไรเข้าไปข้างในนะครับแต่ตรงนี้ผมมองทะแยงไฟตรงนี้มันสะอาดอยู่นะครับ คือเรามองจากตรงนี้ก็ได้นะครับมองจากตรงนี้มองหาแสงไฟอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรามองเห็นทะลุเข้าไปตรงฝั่งตรงข้ามตรงเนี้ย นะครับมีแสงลอดผ่านมานี่ก็แสดงว่าช่องตรงเนี้ย มันยังมีเขาเรียกว่ายังไง มันระบายอากาศได้มันมีช่องอากาศนะหรือจะมีไฟฉายก็ได้ไฟฉายส่องตรงนี้เข้าไปถ้าเกิดมันทะลุมาโดนแสงไฟขึ้นมาแถวๆเนี้ย เราก็จะมองเห็นอ๋อ โอเคแสดงว่าตรงนี้มันยังโล่งอยู่นะมันยังลมมันยังพัดผ่านได้แสงมันยังลอดได้แต่ถ้าเกิดฝุ่นมันตันข้างในนี้แล้วเนี่ยไฟฉายส่องเข้าไปยังไงมันก็มองไม่เห็นนะโอเคนะแต่เครื่องนี้ก็ ปลั๊กมันลืมเสียบนะครับไหนๆก็แกะมาละเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้เลยแล้วก็ทำการเปลี่ยนซิลิโคนตรงการ์ดจอให้กับ CPU ให้ไปเลยสำหรับลูกค้าคนนี้ นะครับ นะก็อาจจะเป็นแจ็คพอตสายมันหลุดเอง หรือ ไปซ่อมตรงนี้มาแล้วลืมเสียบสายก็ไม่ทราบได้นะครับ นะโอเคนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เครื่อง มันตัดดับนะครับ เมื่อกี้ลองเปิดดูเนี่ยเครื่องมันร้อนนะครับร้อนมาก ร้อนมากแล้วก็มันจะตัดดับไปเลยนะครับอุณหภูมินะครับที่อยู่ถึง100องศาแต่มันไม่ตัดดับนะครับมันขึ้นอยู่กับเมนบอร์ดนะว่า เมนบอร์ดนั้นถูกออกแบบมายังไงนะครับซึ่งมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงหลังนี้นะครับเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงด้านหลังนี้นะครับเซ็นเซอร์ตัวอุณหภูมิเซ็นเซอร์สั่งงานต่างๆนะครับจะอยู่อันนี้คือซ็อกเก็ต CPU อยู่หลังนี้นะ นี่นะครับอันนี้ CPU ตรงนี้ นะครับตัวด้านหลังก็อยู่ตรงนี้นะครับมี NEC token นะครับแล้วก็ จะมีพวก อะไรอะพวก MOSFET พวก C พวกอะไรเนี่ยประกอบเข้าไปด้วยกันนะครับแต่จะมีตัวหนึ่งตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมินะต้องหาดูก่อนว่า มันจะเป็นยังไงนะครับส่วนมากมันก็จะเป็น IC ประมาณ8ขาอย่างเงี้ย นะครับ8ขาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นบางทีก็จะเป็นถ้าเป็นของ Toshiba เป็น Compact เนี่ยก็จะเป็น IC ตัวเล็กๆนะครับ เป็นตัวเล็กๆแต่ตัวรุ่นนี้ไม่มีแต่รุ่นนี้จะเป็นตัวใหญ่แทนนะครับเป็น IC พวก control อุณหภูมิแทนนะครับถ้าเกิดมันร้อนปุ๊บมันก็สั่งตัดสั่งให้ขา shutdown ไปสั่งที่ I/O controller ก็สั่งตัดเครื่องเอาทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดแล้วก็ใส่ซิลิโคนให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เสียบสายพัดลมให้แล้วนะครับเดี๋ยวก็มาทำการประกอบเครื่องแล้วก็มาเช็คอุณหภูมิกันอีกทีหนึ่งว่า อุณหภูมินั้น มันจะ ปรับจากที่เป็น100เนี่ย ลงมาเหลือเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวขอเวลาประกอบแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปเทสกันนะครับ ก็หลังจากที่ทำการประกอบเสร็จแล้วนะครับก็มาเปิด test กันเนาะ เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็มาเปิด test กันนะครับ ตอนนี้นะครับด้านข้างนี้นะครับพัดลม หมุนละนะครับมีลมออกมาจากด้านข้างนะครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับ โลโก้ Toshiba ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เสียงพัดลม ทำงานแล้วนะครับในกล้องอาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าเสียงมันเบานะครับเพราะว่าเครื่องมันยังไม่ร้อนมันหมุนแค่รอบต่ำๆนะครับแต่รู้แล้วว่าพัดลมมันเริ่มหมุนละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิปกติของเขาที่เครื่องทำงานปกติ นะครับว่าอุณหภูมิเขาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดเราเปิดหนังพวกไฟล์ High Def เนี่ย ความร้อนจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับจากเดิมประมาณ97 98 99 100 องศาโดยประมาณเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้ จะเป็นยังไง ใช้โปรแกรมเดิมนะครับHardware Monitor ตัวนี้นะครับ อุณหภูมิปกติของเมนบอร์ดก็อยู่ที่ประมาณ 46 องศาตรงนี้นะครับ max สูงสุดอยู่ที่56 52 นะครับ มาดู CPU ประมาณ 49 นะครับSSD 30 การ์ดจอหลักๆเลยการ์ดจออยู่ที่ 42 องศาเห็นไหมครับอันนี้คืออุณหภูมิปกตินะครับอุณหภูมิ standby ตอนเครื่องทำงานปกตินะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเปิดไฟล์หนังเอาหนังเรื่องเดิมเลยนะครับประวัติการเข้าชมดู History ก็ได้เอา Watch เรื่องเดิมเลยก็ได้กดข้ามไปนะครับก็ ไปดูที่ 1060 นะครับตัวนี้นะครับ เปิดเต็มจอนะครับแล้วก็สลับ โปรแกรมขึ้นมานะครับ สลับหน้าต่างโปรแกรมนี้ขึ้นมาก็หลักๆเลยเนี่ยที่เราจะมาดูนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนเนาะว่า มันวิ่งไปเท่าไหร่เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ตรงนี้นะเห็นไหม อุณหภูมินะครับมันก็จะวิ่งขึ้นมาราวๆสักตอนนี้เมนบอร์ดอยู่ประมาณ68องศา CPU 73องศาเห็นไหมครับ ฮาร์ดดิสก์31ฮาร์ดดิสก์แทบไม่ใช้งาน การ์ดจออยู่ประมาณ56ขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งเห็นไหม ตอนนี้เปิดไฟอยู่ที่1080p ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนะ อันนี้คืออุณหภูมิปกตินะครับถ้าเป็นแบบนี้เครื่องจะไม่ดับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพัดลมมันมีปัญหาหรือว่าความร้อนมันมีปัญหาเนี่ย มันจะเริ่มอุณหภูมิมันจะเริ่มไต่สูงสูงขึ้นไป นะครับแต่เมื่อกี้เปิดแค่แป๊บเดียวเนี่ย3 วิ 4 วินาทีเนี่ยอุณหภูมิปาไปที่100องศานะครับ ถ้าเปิดอย่างเงี้ยเปิดไฟ high def อย่างเงี้ยนะครับตอนนี้พัดลมหมุนแล้วนะครับตอนนี้พัดลมหมุนนะครับพัดลมด้านนี้หมุน นะครับพัดลมหมุนปกตินะครับ นี่นะ โอเคนะครับตอนนี้ก็อุณหภูมิปกติแล้วเครื่องก็ไม่น่าจะดับ นะครับก็ถือว่าปิดงานเคสตัวนี้ไปนะครับ โอเคเนาะสำหรับเคสนี้ก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรละพัดลมหมุนปกติเครื่องไม่ดับแน่นอนละเคสนี้จบไปได้ด้วยดีนะเดี๋ยวก็ทำคีย์บอร์ดตัวนี้ให้ใหม่อีกทีนึงมันน่าสายน่าจะหลุดนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ